สวัสดีค่ะคุณผู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชมคะ
พบกับพวกเราเช่นเคยนะคะในรายการอาสาฯประชาชนนะคะซึ่งมีทุกวันเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันนี้ น้องเอมา ร่วมในรายการนะคะปกติมาพฤหัสศุกร์วันนี้มาวันพุธด้วยเนื่องจากคุณกรณิตติดธุระนะคะ
ค่ะ
ต้องจำเป็นลงพื้นที่นะคะวันนี้เลยน้องเอเลยมาแทนนะคะ
ค่ะ
ก็เช่นเคยค่ะ
ค่ะ
สำหรับทุกท่านที่ชมรายการนี้อยู่นะคะรายการนี้เป็นรายการอาสาฯประชาชนที่รับฟังเรื่องราวร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศไทยนะคะอยู่ที่ไหน ทำอะไรมีปัญหาเรื่องไหนสนใจเรื่องอะไรอยากให้เราติดต่อประสานงานให้นะคะหรือให้เราติดตามข้อมูลข่าวสารให้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในรายการของเราค่ะและวันนี้ดิฉันกนกนุช
ค่ะ
นาคสุวรรณภาค่ะ
เอรัตติการแก้วเกิดมีค่ะ
ดิฉัน ดิฉันนฤมล รัตนาภิบาลนะคะ
ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะส่ง ข้อความแสดงความคิดเห็นนะคะผ่านมายังรายการของเราได้นะคะ ถ้าส่งเป็น SMS ก็ส่งมาที่เบอร์ 4642123 ค่ะ
หรือว่าจะที่ Facebook นะคะ อาสาฯประชาชนฟ้าวันใหม่ค่ะ ก็สามารถที่จะลงเป็นทั้งรูปภาพนะคะ หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ก็โพสต์ลงมาได้นะคะ ที่ Facebook อาสาฯประชาชนฟ้าวันใหม่ได้เลยนะคะ
ค่ะและที่ใดนะคะน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่สะดวกก็โทรศัพท์เข้ามาบอกพวกเราเลยค่ะในช่วงนี้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ 023080130 ถึง 31 ค่ะช่วงตั้งแต่นี้จนถึงบ่าย
ค่ะ
3 โมงครึ่งค่ะ
ค่ะนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาในรายการได้นะคะแล้วต้องบอกก่อนนะคะว่าเบอร์ 023080130 131 นั้นเนี่ยโทรได้เฉพาะช่วงที่มีรายการอาสาฯประชาชนเท่านั้นนะคะเพราะบางคนบอกว่าโทรมาตอนเช้าบ้างติดแต่ไม่มีคนรับนะคะก็ต้องเรียนให้ทราบว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์เฉพาะของรายการของเรานะคะ
ค่ะ
ช่วงที่เราจัดอยู่เท่านั้น
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็โทรเข้ามาได้ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากจะเป็นเรื่องปัญหานะคะคุณหนุ่ยคุณเอ๋คะช่วงร้องด้วยภาพที่เราต้องการให้พี่น้องประชาชนนะคะส่งเข้ามานะคะจะเป็นคลิปเป็นภาพเป็นวิดีโอหรือเป็นอะไรก็ตามนะคะท่านเจอสิ่งที่น่าสนใจและแปลกใหม่หรือว่าเป็นเรื่องที่น่าที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ส่งมาได้เลยค่ะท่านใดที่ได้รับเลือกการออกอากาศนะคะจะได้รางวัลใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะ
ใช
หนุ่ยเป็
ค่ะ
่
ค่ะ
น
เสื้อ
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 ยืด
ฟ้าวันใหม่
ยืด
สวยๆค่ะ
นะคะช่วงอาสาฯประชาชน
ใช่ค่ะ
กำลังออกแบบกันอย่างขมักเขม้นนะคะคุณเอ๋เป็นคนรับไปออกแบบนะคะ
<laughs> นะคะ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
ใช่เป็นโลโก้ของเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช
ว่าอาสาฯประชาชนสวยงามค่ะนะคะส่งกันเข้ามานะคะ
่
ค่ะ
รีบส่งกันเข้ามาเอาละค่ะเนื่องจากแหมเวลาเราเข้ามารายการช้าไปนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเข้าไปที่ข่าวแรกเลยค่ะเป็นร้องทุกข์ค่ะ
ล่วงเลยมาสักพักหนึ่งใช่
ค่ะข่าวแรกที่เมื่อวานนี้คุณป้าธนาการได้ประสานมาว่าที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์นะคะตำบลหมักแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั้น มีปัญหาไม่มีที่นั่งพักผ่อนค่ะไม่มีเก้าอี้นะคะโดยเฉพาะบริเวณที่ใกล้ๆกับสะพานแขวนที่มีต้นไม้เป็นต้นจำปาอยู่เยอะๆนะคะทำให้ผู้ที่ไปพักผ่อนนั้นต้องไปแขวนของตามต้นไม้ตามอะไรนะคะแล้วก็ คุณป้าบอกว่ากลุ่มที่มาเล่นออกกำลังกายเนี่ยได้เคยซื้อม้าหินด้วยเงินของตัวท่านเองเนี่ยมาใช้แล้วแต่ว่าได้ถูกกลุ่มวัยรุ่นนั้นทุบจนพังนะคะขณะนี้ก็เลยไม่มีเก้าอี้นั่งกันมีแต่โต๊ะอยู่อย่างเดียวซึ่งเป็นของเทศบาลอุดรธานีจึงอยากจะ
ค่ะ
ค่ะ
ร้องขอให้ทางเทศบาลนั้นได้ช่วยจัดหาเก้าอี้ให้นะคะทางทีมงานของเราได้ติดต่อไปยังท่านอิทธิพลศรีวัตรีวัฒนสุวรรณค่ะนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ท่านติดราชการไม่สามารถโฟนอินเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะก็เลยรับเรื่องไว้แล้วก็บอกว่าวันจันทร์ท่านจะ โทรศัพท์เข้ามาตอบว่าเรื่องนี้จะดำเนินการให้อย่างไรก็เรียนคุณป้าธนาการนะคะว่าท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีได้รับทราบเรื่องของท่านแล้วค่ะ
ค่ะนะคะก็สวนสาธารณะส่วนใหญ่ก็จะมีพวกเก้าอี้
ต้อง
เก้าอี้ที่
นะคะต้อง
มีค่ะเป็นเก้าอี้
นั่งใช่
มีนะคะ
นั่งพักผ่อนสำหรับคนที่เดินวิ่งออกกำลังกายแล้วเหนื่อยโดยเฉพาะผู้สูง
ค่ะ ใช่
ใช่
อายุ
ใช่ค่ะแถวบ้านเรากรุงเทพนี่สวนลุมก็มีเก้าอี้เยอะเลย
ใช่ เยอะค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
หรือว่าสวนสาธารณะในพื้นที่เขตนะคะไม่ว่าจะเขตไหนก็แล้วแต่นะคะจะมีเก้าอี้นะคะก็ฝากท่านนายกด้วยนะคะช่วยกันดูแลเอาละค่ะจาก
แต่ละพื้นที่ใช่ต้องมีอยู่แล้ว ค่ะ
ต่างจังหวัดวันนี้มากรุงเทพค่ะคุณเอขาที่ไหนคะ
มา ใช่ค่ะ พหลโยธินซอย52นะคะซึ่งก็มีเรื่องที่ร้องเรียนมานะคะก็ต่อเนื่องจากอาทิตย์ก่อนนู้นนะคะที่เราได้รับเรื่องมานะคะที่บอกว่าตั้งแต่ปากซอยนะคะพหลโยธิน52ตั้งแต่บริเวณเซเว่นนะคะที่มีการขายดอกไม้นะคะที่ไหว้พระอะไรต่างๆนะคะเวลาที่จะมีทางเท้านะคะเข้ามาเนี่ยนะคะก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์นะคะไปจอดกีดขวางการจราจรนะคะบนทางเท้าเลยนะคะพี่หนุ่ยพี่บ้าค่ะมันก็เลยทำให้เวลาที่ประชาชนเวลาที่จะเดินเข้ามาในซอยนะคะแทนที่จะได้เดิน
ค่ะ ค่ะ อืม
บนฟุตบาท
ฟุตบาท
ทางเท้า
ทางเท้าใช่
ค่ะ
ต้องไปเดินบนถนน
ต้องไปเดินบนถนนก็เกรงว่าจะ
อืม ค่ะ
โดนรถเฉี่ยวชนนะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะทั้งนี้เรื่องนี้ก็เลยได้
อืม ค่ะ
ขอความอนุเคราะห์ นะคะกับท่านผู้อำนวยการเขตสายไหมนะคะท่านสุวิทย์รัศมีแพทย์นะคะ
ค่ะ ค่ะตอน
ซึ่ง
อยู่ในสายแล้วค่ะ
ตอนนี้ ท่านอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผอ.สุวิทย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุ
ค่ะ
ะ
ณรัติการคุณกนกนุชคุณนฤมลครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
วันนี้มีเรื่อง รบกวนท่านอีกแล้วนะคะท่านผอ.ค่ะ
ค่ะ
ยินดีครับคุณเอ๋ครับยินดีครับ
ค่ะเรื่องที่ไหน
ค่ะ
<laughs> ครับ
เอ่ย ค่ะ
เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นที่พหลโยธินซอย52ค่ะท่านผอ.ถ้า
ครับ
เราก็จะเห็นอยู่แล้วนะคะว่าตรงบริเวณซอยปากซอย 52มันจะมีการจราจรที่คับคั่งนะคะทั้ง
อ่า อ่า ครับจอแจหน่อยฮะแถวนั้นครับ
ใช่ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์นะคะที่เขาจอดรถกันอยู่แล้วแต่ตรงนี้ไม่ได้เกิดปัญหาตรงที่วินมอเตอร์ไซค์จะเกิดปัญหาก็คือ
ครับครับ ครับ
มีคนที่
ขายของ
ขายของนะคะนำรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปจอดบนฟุตบาทอย่างเงี้ยค่ะท่านผอ.
อื ม อ๋อครับครับ
แล้วเวลาที่ประชาชนจะเดินเข้าสัญจรไปมาเนี่ยนะคะเวลาประชาชนจะเดินเข้ามาในซอยเนี่ยมันก็ทำให้ ไม่มีที่จะเดินบนฟุตบาทใช่ต้องลงไปเดินบนทางถนนแทน
อ๋อใช่ติดขัดอ่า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  อ๋อฮะฮะ
มันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆค่ะท่านผอ.
ครับครับโอ้อย่างนี้ได้ครับเพราะว่าธรรมดาเนี่ยตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่เรากวดขันอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ คิดว่าในช่วงนั้นเนี่ยทางสายตรวจเทศกิจของเราเนี่ย คือช่วงเช้าช่วงเย็นมันสายตรวจทางเทศกิจของเราพอตรวจแล้วเนี่ยจะต้องไปดูตามโรงเรียนเด็กเล็กของเราด้วยนะฮะอาจจะผ่านไปแล้วพวกผู้ค้าถือโอกาสในช่วงที่สายตรวจของเราไม่อยู่นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวคงต้องกวดขัน
อืม
ประสานแจ้งทาง คงต้องคือถ้าทางตรงถนนเนี่ยก็ต้องขอความร่วมมือกับทาง ตำรวจสนบางเขนด้วยครับแต่ถ้าเป็นในส่วนฟุตบาทเดี๋ยวผมดูแลเองครับเดี๋ยว
ค่ะ ได้ค่ะยังไง
จะบอกกับทางเทศกิจเราครับผมครับ
ค่ะ
คงต้องใช้มาตรการที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะคะท่านผอ.คะเพราะว่าเรื่องนี้น่าจะมีการแบบทำให้เป็นตัวอย่างเช่นอาจจะถูกจับปรับอะไรสัก2-3รายแล้วที่เหลือก็คงจะไม่กล้าที่จะมาจอดกันนะคะ
ได้ครับ ครับได้เลยครับครับ
ค่ะยังไงก็ต้องขอรบกวนฝากท่านผอ.ด้วยนะคะ
ครับ ครับได้ครับคุณเอกครับได้
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับครับ
ขอบพระคุณท่านมากค่ะสวัสดี
ครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านผ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
อ.สุวิทย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ต้องขอความร่วมมือนะคะทุกฝ่ายเลยนะคะถ้าหากประชาชนไม่อยากจะเดินบนถนนนะข้อแรก
ค่ะ
อืม
ก็ต้องไม่ให้การสนับสนุนสำหรับผู้ที่มาขายของบนฟุตบาท
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมคะเพราะ
ไม่ต้องซื้อเลย
ก็ไม่สนับสนุนว่างั้นเถอะนะคะคือช่วงแล้วผู้ขายเนี่ยก็ต้องไม่ขายในช่วงเวลาที่มันจอแจ
สัญจรเช่นเวลาเร่งด่วน
ถูกไหม คะเวลาเร่งด่วนอย่างเงี้ย
คนจะเดินกลับบ้านหรือว่ากำลังจะเดินทางกันนะคะทั้ง
นะคะใช่ ค่ะ
ซึ่งต้อง
เช้าทั้งเย็น
ทั้งทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะก็ต้องเข้าไปดูแลด้วยเพราะว่าเราจะมีจุดผ่อนผันอยู่แล้วที่
ค่ะ ค่ะ
ให้ทำการวางของสำหรับขายได้
แต่คุณเอกคะจุดผ่อนผันนี้ไม่ได้ผ่อนผันให้รถจักรยานมาจอดได้นะคะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
เออ
เป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่แล้วค่ะที่รถจักรยานยนต์ก็ดีเนี่ยจะมาจอดบนทางเท้าเนี่ยจอดไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ปกติต้องปรับอยู่แล้วนะคะต้องปรับอย่างต่ำ500อย่างมาก
ค่ะ
2,000 คือกทมมีอำนาจค่ะเทศกิจมีอำนาจในการปรับได้เพราะว่าเป็นการจอดในที่บนบาทวิถีซึ่งเป็นทางสาธารณะนะคะ
ค่ะ ค่ะที่ห้ามจอดด้วยนะ
ค่ะ
ใช่เป็นที่ของกทมดูแลเพราะฉะนั้น
คะ
อืม
อันนี้สมัยหนึ่งที่ท่านผู้ว่าขออนุญาตเอ่ยนามท่านดร.พิจิตร รัตนกุลท่านปรับมาแล้วค่ะก็เลยมีไม่ค่อยมีคนไป
อืมค่ะ
อ๋อ
ฝ่าฝืนในการจอดแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องเสนอให้ทางข้าราชการช่วยใช้วิธีที่ค่อนข้างเข้มงวดกวดขัน
ค่ะ
นะคะชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อนค่ะ
เขาเรียกใช้กฎหมายนะคะ
ใช่
ให้เป็น
อย่าง
บังคับใช้
ประโยชน์
เข้มแข็ง
กฎหมายให้เป็นผล
<chuckles>
ค่ะ ต้องเข้มแข็งด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ คราวนี้ก็มาอยู่กรุงเทพแล้วเมื่อกี้ต่างจังหวัดวิ่งบางเทพตอนนี้วิ่งกลับไปแล้วค่ะ
ใช่ ภาคใต้
ไปภาคใต้นะคะ
ดีค่ะครบทุกภาคเลย
ครบทุกภาคเลยนะคะคราวนี้วิ่งไปพังงาค่ะที่อำเภอตะกั่วป่านะคะเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยเริ่มมีการบุกรุกและชายหาดที่เป็นสาธารณะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทางจังหวัดพังงานะคะที่อำเภอตะกั่วป่าท่านนายอำเภอตะกั่วป่านะคะนายมานิตเพียรทองนะคะร่วมกับผู้แทนคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยกำลังอส.ของอำเภอตะกั่วป่าลงพื้นที่เขาหลักเพื่อตรวจสอบตลอดแนวชายหาดตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาหลังจากได้รับการร้องเรียนว่ามีกลุ่มผู้มีอิทธิพลและประชาชนผู้บุกรุกนะคะเข้าไปก่อสร้างร้านอาหารร้านค้าบริเวณชายหาดสาธารณะเป็นจำนวนมาก
<chuckles> ค่ะ อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการรื้อถอนและก็จัดระเบียบมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมา แต่วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะพบว่ามีกลุ่มนายทุนผู้มีอิทธิพลและก็ผู้ประกอบการหลายรายที่ไม่ใช่ชาวบ้านผู้เดือดร้อนนะคะคือมาจากไหนไม่รู้ล่ะนะคะแต่ไม่ใช่ชาวบ้านล่ะไม่ใช่ชาวบ้านที่เดือดร้อนเรื่องทำกินอาศัยช่องว่างของกฎหมายเข้าไปบุกรุกชายหาดลุกล้ำเข้าไปในที่ฝังศพด้วยนะ
ค่ะ โอ้โฮ
ของชาวเลนะคะหรือชาวไทยใหม่เพื่อเปิดร้านจำหน่ายอาหารร้านนวดบางรายก็ทำเสร็จแล้วก็ให้เช่าช่วง
ค่ะ อืม
เป็นการแสวงหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐโดยมิชอบด้วยกฎหมายสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวที่ทำถูกต้องตามกฎหมายทั้งนี้เนี่ยจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะทุกพื้นที่ของอำเภอตะกั่วป่านะคะซึ่งวันนี้ท่านนายอำเภอนะคะพร้อมกับ
คสช
ผู้แทนค่ะใช่รักษาความสงบนะคะแห่งชาตินะคะคสช.ก็ลงพื้นที่
กำนันผู้ใหญ่
ความจริงเนี่ยการจัดระเบียบเนี่ยดีเนาะ
ดีมาก
ดีค่ะ
มันทำให้สวยงามอย่างเช่นพัทยาเดี๋ยว
ค่ะดีมาก
จริง
นี้สวยมากขอบอกบางแสนอย่างนี้นะคะ
บางแสน ใช่ ทำให้เราได้เห็นหาดนะคะ
ใช่ให้เห็นหาด
สมัยก่อนนี่เห็นแต่ร่ม
ใช่แล้วก็น้ำเน่าที่ไหลลงทะเลด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้เนี่ยอยากจะเรียกร้องนะคะให้พี่น้องประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ในทุกพื้นที่เลยนะคะ จัดระเบียบแบบนี้ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยทะเลสวยมาก
มากๆเราไปกันมาหลายประเทศแล้วนะคะพี่หนุ่ยพี่บ้าค่ะ
สวยมากต้องบอกว่าสวยมากใช่ค่ะ
แล้วก็
สู้เราไม่ได้เลย
ใช
ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เป็นของ
่
ใช่
คนไทยทุกคน
จริง
ใช่
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะมีใครที่อาจจะเกิดที่นั่นแล้วก็จะมาจับจองหรือว่าไปใช้ทำประโยชน์ส่วนตนเช่นการค้าขายหรือการ
ใช่ ค่ะ
อือฮึ
จับจองให้ชาวต่างชาติมาเช่าได้โดยที่เป็นเรื่องของส่วนบุคคลซึ่งไม่ใช่นะคะต้องเปิดโอกาสให้คนไทยทุกคนได้เข้าไปเที่ยวได้เข้าไปเห็นได้เข้าไปสัมผัสค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะที่เขาหลักนะคะซึ่งมี
สวยจริงๆค่ะ
โด่งดังมาก
ใช่โด่งดังมาก
พี่หนุ่ยคะสวย
จริง
ค่ะแล้วก็แหมชื่อตำบลเขาดีนะคะตำบลคึกคัก
จริงๆ
<laughs>
<laughs> รู้สึกว่าพอจะไปแล้วแบบเหมือนมันคึก
คึกคัก
นะคะฟังอ่านข่าวแล้วยังมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดทำดีๆนะคะตรงนั้นเนี่ยคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปใช้เงินได้เยอะแล้วก็เป็นแหล่งที่ทำให้ประชาชนที่ผู้ที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ยมีรายได้เสริมขึ้นอีกเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นร่วม่มือกันเถอะค่ะพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ร่วมมือกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช
ค่ะ
ให้เรียกว่าช่วยกันอะทำให้ตะกั่วป่าเนี่ยนะคะหรือตำบลคึกคักที่อำเภอตะกั่วป่าเนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วก็สร้างรายได้กับพี่น้องชาวตะกั่วป่าด้วย
อาจจะเป็นเวอร์จินใหม่ของคนไทยก็ได้นะคะอนาคต
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้มาเรื่องความขอความร่วมมืออีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่น่าตกใจเกี่ยว
อืม ค่ะ ค่ะ
อันตรายมาก
กับคลิปเตือนภัยวันนี้นะคะดูแล้วน่าตกใจมากว่า
ค่ะ
โคมลอยยักษ์อันหนึ่งได้หล่นใส่หน่วยราชการนะคะและก็บ้านร้านค้าประชาชนซึ่งทราบว่าเป็นโคมลอยมาจากงานฉลองพัดยศของวัดแห่งหนึ่งนะคะ
อืม
ทำให้เกิดอุบัติเหตุและรถพังเลยนะคะคันหนึ่งนะคะ
อืม
เหตุที่เกิดนี้ที่โคมลอยยักษ์นี้ได้หล่นใส่บริเวณสถานที่ราชการเกิดที่บริเวณ สำนักงานสรรพสามิตสาขาเชียงรายที่ถนนเด่น5สันโค้งน้อยนะคะที่เขตเทศบาลนครเชียงรายในตัวเมืองเชียงรายเองค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้เดินทางไปตรวจสอบถึงสถานที่เกิดเหตุนะคะภายในลานจอดรถหน้าสำนักงานสรรพสามิต ของเชียงรายนะคะพบรถเก๋งฮอนด้าคันหนึ่งเป็นบริโอสีขาวทะเบียนกไก่พพาน
ค่ะ 5
599 นะคะ ไม่ทราบจะมีเสียงประกอบหรือเปล่าเพราะว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นด้วยนะคะ รถคันนี้นี่ ทะเบียนเชียงรายนะคะ จอดอยู่ที่ ได้จอดอยู่สภาพยางรถยนต์แตกมีร่องรอยของความเสียหายอยู่ตามประตู และตัวถังก็ได้หลุดหลายจุดบริเวณใกล้ๆมีเศษพลาสติกท่อ PVC ตกอยู่ที่มีเขม่าวดินด้วยนะคะเป็นเขม่าวดินปืนเปื้อนเต็มรถไปหมด
เปื้อนเต็มรถไปเลย
ห่างจาก เหตุที่เกิดเหตุประมาณ5 เมตรนะคะโดยโคมลอยขนาดยักษ์นี้ได้
นี่ค่ะพี่
อืม
ติดอยู่ที่เสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
โอ้โห
แล้วก็จะมีเสียงระเบิดแล้วก็มีควันไฟพ
อันตุ้รายนะคะเนี่ย
งพวยออกมาเห็นไหมคะ
อืมค่ะ
ใช่อันตรายมาก
ไปดูคลิปกันชัดๆแล้วฟังเสียงด้วยค่ะ
สงสัยสมสมิธโดนหลุม
อืม สำนักงานสาขาโดนบุกครับ ในสำนักงานสาขานิ่งกันครับตอนนี้ <laughs> อืม โอ้รถไข่น่ะสีขาวฮะน่ะ เตรียมเคมีไว้ครับเตรียมเคมีไว้
เอาน้ำหดเรียก
ครับดีครับ เข้าสำนักงานได้แล้ว
เอาน้ำหดอ่ะ ฮะมันยังนะ
เป็นการนักการนั่นนะ
การสอบถามคุณสุนทรีใจยานะคะอายุ
นักอันแน่นั่นนะ
52 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำบริเวณใกล้เคียงกับสำนักงานสรรพสามิตนี้เล่าว่าตนกำลังขายส้มตำอยู่ดีๆก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้น ครั้งแรกคิดว่าเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด แล้วก็มีคนวิ่งมาบอกว่าโคมลอยตก ตนจึงวิ่งไปหลบหลังร้าน หลังจากนั้นก็ยังมีเสียงระเบิดดังขึ้นอีก เป็นระยะระยะหลายครั้ง และมีเศษท่อ PVC กระเด็นเข้ามาในร้านทำให้ข้าวของบางส่วนเสียหายนะคะต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวนายถนอมผามั่งอายุ 72 ปี กรรมการวัดเชตุพน ซึ่งเดินทางมาที่เกิดเหตุและได้แสดงความรับผิดชอบพร้อมกับเล่าว่าโคมลอยดังกล่าวนั้นเป็นการปล่อยจากวัดเชตุพนเนื่องในงานฉลองพัดยศของรองเจ้าอาวาสโคมลอยลูกแรกปล่อยไม่ขึ้นเพราะว่ารั่วแต่โคมลอยลูกที่สองได้ลอยขึ้นสูงแต่ก็ไม่ทราบว่ามาตกอยู่ห่างวัดไม่ถึง500 เมตรเสียงระเบิดจึงเป็นเกิดจากประทัดยักษ์ที่อัดอยู่ในลูกบอลพลาสติกหลายลูกที่ผูกชนวนติดกันไว้นะคะตนในฐานะกรรมการวัดจึงเสียใจในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบนี้ก็จะขอรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่างค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่าการปล่อยโคมลอยนี้จริงๆแล้วต้องขออนุญาตจากทางหอบังคับการบินและทางเทศบาลเสียก่อนจึงจะสามารถดำเนินการได้ซึ่งครั้งนี้ทางกรรมการวัดก็ละหลวมนะคะ อาจจะไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็ยังไม่ได้ตรวจเช็คอุปกรณ์ที่เกิดขึ้นด้วยว่าเป็นอะไรบ้างนะคะทั้งนี้อย่างไรก็ตามนับเป็นเรื่องที่โชคดีที่ไม่มีการบาดเจ็บและสูญเสียใดๆค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีรถยนต์ของข้าราชการท่านหนึ่งที่อยู่ในสำนักงานสรรพสามิตเนี่ย
บริโอ
ถูกแรงระเบิดเนี่ยทำให้ล้อเสียพังนะคะแล้วก็กระจกรถก็แตกลงมาส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
อือฮึ อืมโอ้โฮแรงระเบิดหรือว่าเศษที่เกิดจาก
ใช่
ระเบิดข้างในระเบิดที่เป็นอะไร
เป็นประทัด
เป็น
นะเป็น
ยักษ์อะค่ะ
ประทัดยักษ์
ประทัดอ๋อกระเด็น
ที่อยู่ข้างใน
10 ลูก
ออกมา
ใช
อยู่ใน่ โคมลอยค่ะ
แล้วมันขึ้นไปได้ไงอะ
เขาจะผูกเป็นประทัดแล้วอยู่ในลูกบอลเล็กๆแล้วบรรจุไปในโคมลอยอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ บรรจุ แล้วก็จะลอย
จะได้แบบลอยอะเหรอ
แล้วนี่เวลาระเบิดก็จะระเบิดทีละหนึ่งทีละลูกทีละลูกทีละลูก
ขึ้นไปแล้วเวลา ข้างบนไงคะ มันก็จะดังเคยได้ยินเคยเห็นใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะใช่ใช่
เวลาเขาปล่อยโคมลอยมันจะดังปึ้งปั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 งขึ้นไปแล้วก็
อ๋อเพื่อให้แรงส่งใช่ไหมให้โคมมันลอยขึ้นไปอีก
น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วนี่ก็เป็นการฉลองพัดยศไงคะก็จะได้แบบโด่งดังเสียงดังอันนี้เป็นประเพณีของทางเหนือเลยนะคะเจียงไฮ้นะเจ้านะคะ
อืมค่ะ โด่งดัง ค่ะ
ค่ะ
ก็จะชอบเป็นอย่างนี้นะคะเป็นประจำแล้วก็
ต่อไปก็คงต้องมี
คือความจริง
มาตรการ
มาตรการในการที่
มาตรการ
อืมค่ะ
จะต้องขออนุญาตแล้วก็ต้องมาตรวจด้วยว่าในโคมลอยนั้นเนี่ยมีอะไรที่จะเป็นอันตรายหรือเปล่าการใช้ประทัดยักษ์อยู่ในนั้นถึง 10ลูกเนี่ยมีความจำเป็นไหมหรือว่า
อืมใช่ อืมอืมใช่
ควรจะอนุญาตไหมนะคะ
คือจริงๆอย่างที่บอกเมื่อวานที่เราคุยกันน่ะที่เราบอกว่าถ้าสมมติเป็นประเพณีของที่อยู่ในส่วนไหนนะเช่นภาคเหนือก็ควรจะรักษาไว้ที่ภาคเหนือนะอย่าไปเอาของเขามาใช้นะคะเพื่อให้คนเนี่ยไปเที่ยวในภาคนั้นหรือว่าในภาคอื่นๆน่ะควรจะเป็นของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างอื่นอย่างอื่นไป
ใครของใครอ่ะนะคะก็แต่ละภาคก็แตกต่างจะได้มีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นนะคะเดี๋ยว
ควรจะมีเอกลักษณ์ค่ะ
ค่ะ
นี้กลายเป็นว่าภาคเหนือก็ไปอยู่
ทุกอย่าง
อยากจะดูของภาคเหนือก็ไปภาคใต้ได้ อยากจะดูของภาคใต้ก็ไปภาคเหนือก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
มีทุกอย่างเหมือนของฝากบ้านเราเห็นไหมคะ
ใช่ใช่มีทุกที่เลย
ไม่เหมือนถ้าเป็นเหมือนญี่ปุ่นนี่จะดีมาก
อย่าง
ค่ะ
เราไป
ที่
เมื่อวาน
ที่เมืองไหนอะไร
ใช่เมื่อวาน
พี่พูดแล้ว
ยังไงใช
คุยกัน
<laughs>
เรื่อง
่
เมื่อวานพี่พูด
เนี้ยนะคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก
ว่า
ใช่
ของอย่างหนึ่งก็อยู่เมืองหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ
ใช่ใช่
ไม่ไปขายเมืองอื่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเที่ยวได้ทั่วหมดเลยนะแล้วเวลาซื้อของฝากอย่างสมมุติว่าเราไปเชียงใหม่เนี่ยถ้าซื้อของฝากมาเรารู้เลยเนี่ยไปเชียงใหม่
ใช
ใช่
ถ้าไปภาคใต้เรารู้เลยว่าเอาเนี้
่
มาจากภาคใต้จากจังหวัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ยมาจากภาคใต้หรือไป อีสานเนี่ยมีผ้าทอผ้าอะไรเนี่ยเรารู้เลยมาจากอีสานเดี๋ยวนี้ไม่รู้เลยนะคะไปตรงไหนก็ซื้อมาได้หมดเลย
ค่ะ ใช่โกหกก็ได้นะ
เออใช่
บางคนนี่ต้องระวังนะคะไม่ใช่ว่าแฟนแหม <laughs> บอกไปจังหวัดนู้นมาแต่เดี๋ยวนี้นี่โหที่ปั๊มน้ำมันนะคะสังเกตได้
<laughs>
มีทุกภาค
อา
ของทุกภาคมา
มารวมกัน
ใช่ค่ะ
รวมกัน
เหมือนจะกินสาย
<laughs> อันนี้นอกเรื่องละ
ไหมอยุธยานะหรือสาลี่สุพรรณนี่ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้มีเยอะมากนะคะ
ที่กรุงเทพก็มีขายแล้วค่ะใช่
ปั๊มน้ำมันปตทมีทุกอย่าง
ใช่ ซึ่งต่อไปนะอยุธยานะคะอย่าส่งนะให้มีเฉพาะในอยุธยา
อันที่จริง
ของสุพรรณก็อย่าส่งสาลี่ออกนอกสุพรรณค่ะขนมสาลี่นะคะ เก็บไว้ให้เฉพาะสุพรรณอย่างเดียวรับรองคนต้องไปแน่นะคะแล้วก็จะเป็นแหล่งด้วย
เดี๋ยวขายไม่หมดนะคะพี่หนุ่ย <laughs> ค่ะ
<laughs> ได้ค่ะเอาละค่ะ
ช่วงนี้ก็เบรกแรกก็คงจะต้อง หมดพักลงก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่มาชมข่าวแล้วก็คลิปร้องด้วยภาพในช่วงเบรกที่2ต่อไปค่ะ
ค่ะ